ถ้า 5กล่องถ้าดวงดีๆก็ออกอ่ะ5กล่อง
กล่อง
เดี๋ยวเราจดไว้ก่อนตัวหลักเนาะ โอเค
โอเค
อ๋อ5กล่องตัวหลัก
ห้ากล่อง
ตัวหลัก
โอเค
อะไรอะไร ถอยหนูไปเล่นตรงนู้นก่อนลูกไป คือมันมีคูปอง limited อยู่400ไง ถ้า10กล่องมันก็ต้องใช้คูปองของพี่รวมไปด้วย คือ10กล่อง ก็อาจจะออกมันมีอะไรบ้างวะ ที่ยังไม่มี ไอริยังไม่มีมิโกะอ่ะโอเค10กล่องไป กดเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ อันนี้ไม่ใช่คูปอง limited อย่างเดียวนะ นี่คูปองของพี่ด้วย มากดแบบ10กล่องกับ5กล่อง ดวงจะดีไหมอีอาชาคตาอาชา วาโทโนอะมะมะวาวา นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีไทนียะเอ็นดู พี่เอามือปิดไว้อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย ultimate โอ้โห
อี
เฮ้ย
อี
ฮะ
ร้อนน้ำ
กี่อัน เฮียคาถาเรา
น้ำ
3เหรอ
เจ็ด
เอาไงดีวะ ไอ้นี่เอาเก็บไว้ก่อนไหม ได้กี่อันนะ
ร้อนน้ำ
3อันเหรอครับ
ครับ
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
ป๋าเก่งไหม
เยี่ยม น้ำ
เนี่ย490เริ่มต้น 490ได้อะไรบ้าง
ของ ช่วยที่
ได้อะไรบ้าง ได้ทุกกล่องเลย